สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีมังกร ในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ ปี 68 เดือนแห่งความรัก ชาวราศีมังกรส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แต่ก็เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไพ่ชุดแรก Queen of Pentacles 10 ไม้เท้า The Magician ในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2568 เดือนแห่งความรักนี้ ชาวมังกรนับว่าอยู่ในช่วงเวลาแห่งชีวิตที่ดี คุณจะมีโอกาสได้รับเงินรับทองหมุนเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณเองค่อนข้างมาก เพราะว่าคุณได้ไพ่ Queen of Pentacles ซึ่งเป็นไพ่เงินใบใหญ่ใบหนึ่ง ในตำแหน่งที่ 1 นอกจากนี้คุณยังได้ไพ่10 ไม้เท้าในตำแหน่งที่ 2 ซึ่งหมายถึงว่างานที่คุณลงแรงไป มันจะได้รับผลตอบแทนที่เป็นกอบเป็นกำคุ้มค่าเหนื่อยที่คุณลงไป นอกจากนี้คุณอาจจะได้รับคำแนะนำดีๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยหนุนหลังคุณอยู่อีกทางหนึ่งก็เป็นไปได้ ชุดที่ 2 9 ดาบ 5 ดาบ และไพ่9 เหรียญ ในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์เนี้ยคุณอาจจะมีความเครียดค่อนข้างจะสูงหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของ การเจ็บป่วยหรือว่าปัญหาต่างๆในครอบครัวของคุณอยู่บ้าง คุณอาจจะต้องแบกรับปัญหาต่างๆไว้ด้วยตัวคุณเอง เพราะว่าคุณได้ไพ่5 ดาบในตำแหน่งที่ 5 มันบ่งบอกว่า คุณเนี่ยไม่มีใครคอยช่วยเหลือคุณได้สักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าในภาพเนี่ยคนอื่นๆเขาก็ทิ้งดาบหนีออกไปแล้ว เหลือแต่ตัวคุณเองที่ยืนต่อสู้ คุณ ไม่ว่าจะอย่างไรนะ คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณเอง ได้รับการสนับสนุนทางการเงินที่ดีจากคนรอบข้าง เพราะว่าคุณได้ไพ่9 เหรียญมาในตำแหน่งที่ 6 ชุดที่ 3 ไพ่5 เหรียญ 10 ถ้วย และ 8 เหรียญ จากไพ่ชุดนี้ไพ่ก็ได้เตือนให้คุณระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเอาไว้บ้าง บางทีมัน เป็นเรื่องของการที่คุณหามาได้ก็มีคนที่จะคอยช่วยใช้หรืออาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายไปอย่างปุบปับฉับพลัน มันก็เป็นเรื่องที่คุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้บ้างแต่อย่างไรก็ตามคุณอยู่ในสภาวะที่ทำมาหาได้เพราะว่าคุณได้ไพ่8เหรียญในตำแหน่งที่9ก็บ่งชี้ว่าเงินทองก็ยังไหลเวียนเข้ามาสู่ตัวคุณซึ่งมันก็ส่งผลให้ครอบครัวของคุณมีความสุขอยู่เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่10ถ้วยในตำแหน่งที่8มันก็บ่งบอกว่าคุณจะมีความสุขดีอยู่กับครอบครัวซึ่งหากคุณเป็นคนที่หาเงินหาทองเข้ามาดูแลครอบครัวคุณก็ยังสามารถดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีตำแหน่งที่10 King of Pentacle ไพ่ใบนี้ยืนยันได้เลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณเอง King of Pentacle ก็นับเป็นไพ่เงินที่ ใบใหญ่ที่มีความสำคัญคุณจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมีเงินมีทองผ่านมือให้จับจ่ายใช้สอยสรุปภาพรวมของชาวมังกรในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์ปี 68 คุณนับว่าอยู่ในช่วงดวงที่ดีค่อนข้างมากการงานของคุณเนี่ยจะเป็นปึกแผ่นที่มั่นคงเพราะว่าคุณได้ไพ่10ไม้เท้าในตำแหน่งที่2ครอบครัวก็มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุข สมัครสมานกันเป็นอย่างดีปัญหาต่างๆสามารถแก้ไขคลี่คลายไปได้ด้วยดีคุณได้ไพ่10ถ้วยในตำแหน่งที่8นอกจากนี้ในเรื่องการเงินการทองคุณได้ไพ่ Queen of Pentacle ในตำแหน่งที่1 King of Pentacle ในตำแหน่งที่10และไพ่9เหรียญตำแหน่งที่6รวมถึงไพ่8เหรียญในตำแหน่งที่9 The Magician ในตำแหน่งที่3มันก็บ่งชี้ไปในทิศทางที่ว่าคุณ มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาสู่ตัวคุณเองเป็นกอบเป็นกำค่อนข้างมากทั้งในเรื่องของการงานก็ดีหรือบางท่านอาจจะมีโชคจากลางสังหรณ์เข้ามาเป็นเงินก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ การที่เราจะเชื่อถือในสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้ใช้สติตรึกตรองดูว่าการเชื่อในเรื่องเหล่านั้นจะนำพาซึ่งความสุขความเจริญเข้ามาสู่ตัวเราได้หรือไม่อย่างไร อย่างการที่ว่าเราเห็นเรื่องดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราก็ขอให้นำไปปรับใช้ให้เกิดความสุขความเจริญความรุ่งเรืองแก่ชีวิต สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้เราระมัดระวังก็ขอให้ลองตรึกตรองลองคิดดูว่าเราจะได้รับผลกระทบด้านลบจากสิ่งเหล่านั้นอย่างไรซึ่งจะได้วางแผนการแก้ไขป้องกันไว้เสียแต่ต้นๆคนเรา จะพบเจอเรื่องราวต่างๆแตกต่างกันออกไปซึ่งก็มันสุดแล้วแต่ว่าใครจะสั่งสมบุญกุศลบารมีมามากหรือว่าบางคนอาจจะมีเคราะห์กรรมที่ติดตัวมามากกว่าแล้วเมื่อถึงเวลาที่มันหมุนเวียนมาแสดงผลออกมาสู่ตัวเรา ถ้าเป็นบุญกุศลมันก็จะทำให้เราเกิดความสุขกายสบายใจแต่ถ้าเป็นเรื่องของข้อกรรมก็จะนำพาซึ่งปัญหาอันปวดเสียนเวียนเกล้าหรือไม่ก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุการป่วยไข้ต่างๆดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อจะได้เป็นการเติมบุญกุศลและทานบารมีที่จะมาคอยช่วยหนุนนำปัดเป่าทุเราเบาบางปัญหาอันเกิดจากเคราะห์กรรมที่ตามเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาในแต่ละช่วงเวลาด้วยไพ่ยิปซีการแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมมงคลเสริมสติแก่ตัวท่านการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย พร้อมถอดรหัสเลขมงคลจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่อยากจะสืบค้นวิดีโอเก่าๆที่ได้ลงไว้ทั้งในเรื่องของพระคาถาการทำนายฝันหรือเคล็ดในการที่จะ เกิดโชคลาภต่างๆก็ย้อนกลับเข้าไปดูในคลิปที่ทางช่องลงไว้ได้เลยนะครับสำหรับปีมะเส็งนี้ขอให้ FC ทุกท่านเกิดโชคลาภอันยิ่งใหญ่เกิดโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ